พบกับ Ton Manat กุละปรานนท์นะครับ วันนี้ VMAUTO Channel นะครับ ก็เป็นเทปที่มาให้ความรู้ในระดับเบื้องต้นละกันนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมก็มาชอบรีวิวรถหลาย ๆ คันที่สวยนะครับ ที่ผ่านมือมาไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิกก็ดี รถมือ สอง ก็ดีก็เป็นรถแปลก ๆ ที่เอามาให้ดูให้ชม แล้วก็มีการ test ต่าง ๆ วันนี้จะมาบอกว่าผมดูภายนอกยังไง วิธีการ test รถยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ผมว่าเอาตัวนี้เป็นรถตัวอย่างแล้วกันต้นแบบนะครับไปไปดูกันครับ โอเคครับ จริงๆ วันนี้ขอรถตัวอย่างเป็นเอาเป็นรถซีดานง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็นเบนซ์อีที่ไม่ใช่ปีใหม่เกินไปปีเก่าเกินไปนะครับ หลายท่านที่แบบเวลาซื้อรถใช้งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถสี่ประตูแหละที่เป็นรถหลักในการใช้งานนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูเนี่ยมีหนึ่งนะครับก็คือคนส่วนใหญ่แหละต้องดูตัวถังรถเพราะว่ากลัวกลัวนะว่าอะไรมาต่างๆ หรือเปล่าผมก็จะมีวิธีการดูที่มันจะเป็นแบบใช้ได้ทั้งรถใหม่รถเก่าผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับส่วนอันที่สองที่เราจะมาดูต่อก็คือการที่ทดสอบเรื่องเครื่องยนต์นะครับว่าหลายคนเป็นห่วงว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วต้องซ่อมเยอะหรือเปล่าดูยังไงนะครับมันมีหลักการยังไงดีกว่าโอเคครับมาถึงขั้นตอนแรกนะครับที่ผมบอกคืออย่างแรกก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับตัวถังรถอย่างที่บอกว่ากลัวรถที่ประสบอุบัติเหตุส่วนตัวผมก็ชอบรถสวยจริงๆหลายๆอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างล้อเลอะทำสีใหม่ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญที่คือตัวโครงสร้างหลักของรถนะครับก็มาดูกันยังไงนะครับก็สิ่งแรกที่ผมดูถอยมาสัก สองสาม เก้าเพื่อมาดูความกว้างของรถว่าเอ้ยมุมรถต่างๆเนี่ยสีในแต่ละโซนเนี่ยมันสีเหมือนเหมือนกันนะครับแต่อาจจะมีเพี้ยนบ้างเพราะว่าตรงนี้เป็นพลาสติกกับ กับเหล็กสีมันอาจจะมีเพี้ยนบ้างแต่ว่าหลักๆเนี่ยตัวถังรถพวกต่างๆมันต้องสีเหมือนกันบางคนหลีตานิดนึงมันก็จะเห็นความเพี้ยนของสีในแต่ละจุดส่วนใหญ่เวลาทำสีก็จะทำทั้งบานดังนั้นถ้าเกิดสีนี้กับสีนี้ไม่ตรงกันเสร็จแล้วว่ามีการทำสีอันที่สองก็ดูดูไฟหน้าส่วนใหญ่การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากการกระทบด้านหน้ากับด้านหลังดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดกระทบด้านหน้าในข้างใดข้างหนึ่งแล้วเนี่ยสีมันจะไม่เหมือนกันของไฟหน้าบางทีอันนี้ไฟเก่าอันนั้นไฟใหม่แล้วอันที่สองก็คือดูพวกเส้นต่างๆรถมันก็มีลายเส้นเหมือนเราเวลาวาดรูปวาดรูปเวลาละเส้นต่างๆมันจะค่อนข้างตรงแล้วกันเพราะว่ารถผลิตจากโรงงานมาต้องมีความมาตรฐานต่างๆมันตรงพอตรงแล้วเนี่ยบางทีอ่ะการประตบของประตูต่างๆเส้นของลายเส้นประตูนี้ความห่างเท่านี้กับประตูนี้ความห่างอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ตรงอันนี้แสดงว่ามันต้องมีการทำอะไรบางอย่างมานะครับก็อันนี้คือหลักง่ายๆการเดินดูภาพกว้างก่อนอันนี้พอเรามาดูเจาะแล้วเจาะส่วนใหญ่คนก็จะเปิดฝากระโปรงเอ้เปิดทำไมนะครับก็มาดูกัน โอเคครับตอนนี้มาดูด้านหน้าละกันนะครับสำหรับใครเอ๊ะสงสัยว่าเวลาเปิดฝากระโปรงเขาดูอะไร หลักๆหลักๆนะครับการชนด้านหน้าเนี่ยบางทีอะไรส่วนเนี้ยเวลาทำสีอะไรผมไม่ค่อยหมายเท่าไหร่เพราะว่าบางทีมีเม็ดหินมีอะไรก็ทำสีใหม่ไม่ตรงกับฝาโปรงเล็กน้อยแต่ว่าถ้าการมีอุบัติเหตุเนี่ยพวกเนี้ยฝากระโปรงเป็นสิ่งหลักที่ต้องมีการเปลี่ยนก็อาจจะดูสติ๊กเกอร์นะครับที่มาจากโรงงานมันไม่อยู่แล้วหรือว่าที่สำคัญตรงหัวน็อตเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะมีการไขนะครับพอไขมันก็จะมีน็อตเข้าไปบิดพอบิดมันก็จะมีการเฉือนของสีที่หัวน็อตนะครับดังนั้นก็จะแสดงว่าฝากระโปรงเนี่ยถูกถอดมาแสดงว่ามีการทำอะไรสักอย่างนะครับแต่อาจจะไม่ชนหนักก็เป็นได้รถเนี่ยมันมีแคสซีตัวถังหลักของเขาอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนที่เกินด้านหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ารถรุ่นใหม่ๆจริงๆสามารถเปลี่ยนได้แทบทุกชิ้นเลยแต่ว่าส่วนที่ยังเป็นส่วนหลักของแคสซีก็คือเริ่มจากแถวๆประมาณเนี้ยหลังไฟหน้าเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหลักละแล้วมันจะมีเส้นคานอยู่ซึ่งเป็นเส้นเนี้ยที่เราสามารถดูได้นะครับว่ามันตรงไหมถ้ามีการกระทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีเส้นประกบอยู่มันอาจจะเอียงไปสักอันนึงเพราะทำยังไงตียังไงมันก็ไม่ตรงนะครับไม่ได้มาจากโรงงานหลักๆก็ดูเส้นนี้ละกันส่วนที่เลยจากเส้นนี้มาฝั่งเนี้ยก็จะเป็นพวกชุดหน้าพวกนี้เวลาเกิดอุบัติเหตุบางทีเกิดไม่แรงมากเขาสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยแต่ว่าไม่ถึงตรงเนี้ยก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่ารถธรรมดาที่เราซื้อมือสองมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ โอเค ส่วนไปดูท้ายรถกันต่อปะ โอเคครับเราก็มาดูท้ายรถต่ออันนี้คนส่วนใหญ่เวลาดูก็คล้ายๆเดิมครับถ้าบางคันที่มันมีน็อตจากฝากระโปรงมาเราก็ดูหัวน็อตเหมือนกันนะครับแล้วก็อันที่สองที่เรามาดูส่วนใหญ่ก็จะดูเปิด พรมขึ้นมาเพื่อดูตัวถังนะครับมันก็ง่ายๆมีแค่สองชั้นโดยปกติอยู่แล้วเปิดมาก็จะมียางอะไหล่ข้างๆยางอะไหล่ทั้งสองข้างเนี่ยมันก็เหมือนด้านหน้าแหละที่เราดูด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันนะครับมันก็จะมีเส้นของเขาเส้นแล้วก็ตัวถังเห็นไหมครับรอยสปอตต่างๆอันนี้เวลาพอเกิดอาการบี้เนี่ยมันทำยังไงก็ไม่ค่อยตรงเหมือนเดิมแล้วก็ดูสีทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันนะครับถ้าสีเหมือนกันก็โอเคถ้าเหมือนกันแล้วก็มาดูรอยนี้ต่อ นะครับสปอตตัวถังเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับส่วนใหญ่เราก็จะดูหลักๆประมาณนี้ โอเคครับเมื่อกี้เราก็ดูภายนอกนะครับของรถไปแล้วเกี่ยวกับตัวถังที่ดูง่ายๆแล้วกันเวลาผม test รถเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมจะซื้อรถเข้ามาผมก็มีการ test รถแล้วครับที่ผมดูในการ test รถนะครับเครื่องยนต์การขับขี่ด้วยนะครับส่วนหนึ่งมีเทคนิคง่ายๆแล้วกันอันแรกก็คือเวลาสตาร์ทรถแล้วเนี่ยจับที่พวงมาลัยก็ได้ถ้ามีการสั่นขึ้นมาหรือจับที่ตัวรถมันมีการสั่นของตัวรถแสดงว่าการเดินของสูบของรถอะไรเงี้ยไม่เต็มสูบนะครับอันนี้ก็เดินนิ่งดีนะครับก็โอเคดีอันที่สองแน่นอนแอร์เย็นไหมนะครับปกติรถมือสองส่วนใหญ่เขาก็ทำแอร์มาเรียบร้อยแล้วแหละมันก็เย็นแล้วก็อันต่อไปก็คือเรื่องระบบเกียร์นะครับเราลองเหยียบเบรกนะครับแล้วเข้าเกียร์ R อืมไม่มีการกระตุกไม่มีการสั่นโอเค N ดีเหมือนกันโอเคก็ถือว่าใช้ได้การตอบสนองเกียร์ในการเปลี่ยนเกียร์นะครับไม่กระตุกไม่อะไรอันที่สามผมอยากดูก็คือเวลาเราเปิดฝากระโปรงมาเนี่ยที่เราดูเนี่ยการเยิ้มของน้ำมันต่างๆที่อยู่ใน ในพื้นหรืออะไรเนี้ยไม่มีการหยดก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้หรือมีการหยดเล็กน้อยก็เป็นธรรมดาของรถมือสองนะครับก็ต้องมีกันบ้างนะครับอันนี้คือผมดูรถละว่าเออเฮ้ยเครื่องยนต์ใช้ได้รอบนิ่งนะครับไม่กระตุกแล้วรถรุ่นใหม่ๆเวลาเราสตาร์ทสักพักเนี่ยระบบมันจะอ่านพออ่านเสร็จถ้ามีอะไรที่มันไม่ปกติเนี่ยมันจะมีการฟ้องมาที่หน้าจอนะครับเราก็เปิดดู message ที่หน้าจอก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ง่ายเดี๋ยวนี้เซ็นเซอร์ค่อนข้างเยอะมากนะครับและอันสุดท้ายนะครับก็ไปทดลองขับวิธีการทดลองขับเนี่ยหลายท่านก็บอกเอ๊ะแล้วขับยังไงนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเวลาเราขับรถออกไปเนี่ยฟังเสียงการเปลี่ยนรอบของเกียร์ปกติไหมเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ฟังเสียงกุกกักกุกกักต่างๆของช่วงล่างบางทีเวลารถเนี่ยมันจะมีเสียงกระทบกระทั่งนะครับค่อนข้างที่จะแน่นหรือว่าจะมีการเขย่าของช่วงล่างแต่พวกนั้นทำได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงอันที่สองผมว่าเป็น pattern หลักนั่นคือวิ่งไปสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วกันนะครับให้เจ้าของรถนั่งไปด้วยนะครับดูเรื่องความร้อนนะครับความร้อนเนี่ยพอถึงระยะหนึ่งความร้อนเขาจะทำงานเต็มที่โดยรถทั่วไปความร้อนอยู่ประมาณ เก้าสิบละกันหรือรถเครื่องใหญ่ๆหน่อย วี แปด วี สิบสอง ก็ขึ้นไปถึงร้อยนะครับถ้าเกิดความร้อนเนี่ยยังคงที่อยู่ที่ เก้าสิบ ร้อยไม่ได้เกินไปกว่านั้นมากหรือว่าไม่ได้ขยับเลยนิ่งมากยิ่งดีนะครับก็ถือว่าเอ้ยการทำงานของเครื่องสมบูรณ์มากนะครับและอันที่สองที่ผมลองคือเวลาวิ่งไปสักหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับลองดูซิว่าเครื่องยนต์มีการกระตุกไหมเพราะว่าเราใช้ความเร็วในระดับหนึ่งนะครับมีการสั่นที่พวงมาลัยไหมมีการสั่นเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์อีกว่าสั่นที่พวงมาลัยหรือสั่นที่ตัวรถนะครับถ้าสั่นที่พวงมาลัยก็อาจจะเป็นที่การที่ไม่ได้ถ่วงล้อแต่ว่าถ้าเกิดสั่นที่มากๆก็เลยถามเจ้าของตัวรถเลยแล้วว่าเฮ้ยปกติหรือเปล่าบางทีรถเนี่ยบางทีมันจะมีรถสไตล์รถที่เขาแต่งมาอาจจะมีความกระด้างของโช้คมากกว่าปกติอันนั้นเราก็ต้องแยกแต่โดยปกติแล้วถ้าเกิดเราวิ่งได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยนิ่งปกติก็ถือว่ารถเนี้ยโอเคละศูนย์เสริญต่างๆใช้งานได้หมดไม่มีการดึงของพวงมาลัยนะครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหน่อยนะครับป่ะ เมื่อกี้ก็พาไปดูเขาเรียกว่าหลักคร่าวๆนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือว่าใครอยากไปซื้อรถเนี่ยก็ใช้ pattern นี้ใช้ในการดูนะครับสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การซื้อกับบุคคลที่เราไว้ใจดีกว่าส่วนหนึ่งนะครับถามเขาตรงๆเลยว่าคันนี้เป็นไงบ้างหรือว่าซื้อจากร้านตอนนี้ก็มีร้านมากมายนะครับไม่ใช่ร้านผมร้านเดียวก็มีหลายร้านที่เกิดขึ้นมาแล้วก็อยู่มานานมีความน่าเชื่อถือนะครับฝาก VMAUTO ด้วยนะครับเปิดมาสามสิบปีนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อจนรุ่นผมนะครับก็เรามีประสบการณ์นะครับจริงๆการดูรถมันมีอีกมากมายนะครับส่วนหนึ่งอยากให้ปรึกษาเราก็ได้นะครับหรือว่าอยากมาเยี่ยมชมเรามาดูรถก็มาได้นะครับเทปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวพาไปชมกันอีกนะครับขอบคุณครับ